ปลั๊กไฟกางเต็นท์มาดูกันนะครับ ราคา 1,500 บาท เล็กกระทัดรัด ใส่ใต้เบาะมอไซค์ได้ มีวัดโวลต์หนึ่งตัว ชาร์จโทรศัพท์สองช่อง ช่องอเนกประสงค์เหมือนในรถยนต์สองช่อง ช่อง 12 โวลต์ หลอดไฟสี่ช่อง มาดูกัน USB ชาร์จโทรศัพท์ เข้านะครับ ต่อด้วยตะเกียงโคแมนเก่าๆ พังแล้วมาใส่หลอด LED ช่องหลอดไฟเสียบเข้าไปติด เสียบรูนี้ดูติดทุกรูนะครับ แล้วก็หลอดไฟ LED 12 โวลต์ 5W มาเสียบช่องอเนกประสงค์ ฟึบ ติดนะครับ ต่อด้วยขาดไม่ได้เลย พัดลม ร้านอมร 12 โวลต์ 15W เสียบช่องอเนกประสงค์เข้าไปนะครับ ฟึบ เบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3 ราคานี้คุ้มมากครับ 1,500 บาท รูปแบบเล็กกระทัดรัด สนใจติดต่อเฟซบุ๊กเรืองเสรีไทย ฝากไว้ด้วยนะครับ